เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระดำเนินเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ภายหลังจากทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการบำเพ็ญพระราชกุศล ทักษิณานุปทาน วันปิยมหาราช 2563 ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย พระบรมมหาราชวัง ซึ่งทั้งสองพระองค์ทรงพระราชปฏิสันถารกับราษฎรอย่างใกล้ชิด และหนึ่งในราษฎรที่โชคดีคนนั้น คือเด็กหญิงพลอยไพลินเทียนสว่าง หรือน้องเมษา อายุ 6 เดือนในตอนนั้น ซึ่งทั้งสองพระองค์ทรงอุ้มด้วยพระเมตตา พร้อมกับที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงถ่ายภาพน้องเมษา สร้างความประทับใจแก่พสกนิกรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นอย่างยิ่ง
บรรยากาศในวันนั้นนะคะรู้สึกถึงความประทับใจความภูมิใจของประชาชนทุกคนนะคะที่หลั่งไหลกันมาเฝ้ารับเสด็จไม่ว่าจะอากาศร้อนแค่ไหนคือทุกคนก็ไม่ลุกออกจากที่ตัวเองเลยอะค่ะแล้วก็มีการพูดคุยกัน ช่วงจังหวะที่พระองค์ท่านเสด็จนะคะต่างเปล่งเสียงคำว่าทรงพระเจริญดังก้องทั่ว ตรงบริเวณนั้นนะคะ ความรู้สึกตอนนั้นคือตื่นเต้นและดีใจมากเลยค่ะที่ มันเป็นภาพไม่คิดไม่ฝันว่าคือพระองค์ท่านจะทรงเมตตาน้องนะคะจังหวะตอนที่พระองค์ท่าน เสด็จยืนอยู่ตรงหน้าค่ะคือเป็นช่วงเวลาที่พระองค์ท่านอุ้มน้องอะค่ะคือน้ำตาเนี่ยน้ำตาหนูไหลแบบคือแบบไหลเองค่ะคือรู้สึกถึงความประทับใจและปลื้มมากค่ะคือสายตาที่พระองค์มองมาคือบ่งบอกถึงความรักความอบอุ่นความห่วงใยที่พระองค์ท่านทรงมีแก่ประชาชนชาวไทยที่ไปรอรับเสด็จในวันนั้นนะคะ ดีใจค่ะดีใจมากที่ ไม่คิดไม่ฝันเลยว่า ครั้งหนึ่งพระองค์ท่านจะ ทรง ถ่ายรูปน้องด้วยฝีมือพระหัตถ์ของพระองค์เองค่ะ ตอนที่ท่านเสด็จมาถึงอะค่ะท่านก็ยกโทรศัพท์มาค่ะขึ้นมาถ่ายรูปน้องค่ะพอจังหวะที่ท่านถ่ายรูปน้องเสร็จแล้วท่านก็ขออุ้มน้องอะค่ะหนูก็ ให้อุ้มยกน้องให้กับพระองค์ท่านนะแล้วท่านก็อุ้ม หนูดีใจแล้วแบบความตื่นเต้นนะคะแล้วพระองค์ท่านก็อุ้มน้องกับพระราชินีคือหนูก็พูดแต่ว่าเปล่งแต่ว่าทรงพระเจริญทรงพระเจริญอย่างเดียวเลยแล้วน้ำตานี่ไหลเลยค่ะจังหวะนั้น ก็เล่าให้ฟังอะค่ะก็บอกเขาก็คือภาพเหตุการณ์ในวันนั้นนะคะคือพ่อเขาก็ได้เอาไปอัดกรอบเก็บไว้อะค่ะ ค่ะพอน้องเขาเห็นนะคะเขาก็ถามว่านี่คือรูปน้องเมษาใช่ไหมนี่คือรูปหนูตอนเด็กๆใช่ไหมแม่ก็บอกว่าใช่ค่ะแล้วก็บอกเขาว่านี่ คนที่อุ้มน้องคือในหลวงกับพระราชินีของเรานะลูกนะหนูต้องรักในพระองค์ท่านนะลูกนะก็สอนเขาก็บอกให้เขาเป็นเด็กดีอะค่ะให้เขารักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราในฐานะที่เราเกิดเป็นคนไทยนะคะ เนื่องในวันครบรอบ 72 พรรษาของพระองค์ท่านนะคะ หนูก็ขอ ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญนะคะมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ขอพระองค์เป็นร่มโพล่มไทรให้ปวงชนชาวไทยมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็เป็นพ่อหลวงให้กับประชาชนชาวไทยตลอดไปทรงพระเจริญค่ะ